สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคน มาจี้กะมาถ่ายเอานางใบบุญคือเก่าเบิ่งพี่น้องแก้มเพิ่นแดงอมชมพูคักบ่ แก้มอยากแตกแล้ว นั่นล่ะกินขนมเด้อพี่น้อง จี้ซื้อขนมให้ดิ แกะขนมให้เพิ่นกินนางใบบุญคนกู บ่มีแนวใดพี่น้องอยู่เฮือนคือเก่าถ่ายเอานางใบบุญคือเก่าจะได้มาแม่จีดเด้อจ้าแม่จีดไปใส่บ่ได้อยู่กับเพื่อนเอาหลาน หนาวหนาวลมพี่น้องเอ้ยเนี่ยเฮือนแม่จีดก็ขังลมตาก เอาผ้า ขังลมอยู่พี่น้องเอ้ย น้องชายเพิ่นนอน สุขใจนอนอยู่อู่เด้อจ้า กินนมบ่ล่ะ ใบบุญกินนมนะลูก แซ่บบ่ลูก อ้าโหอ่านกินขนมเด้อพี่น้องเด้อนางใบบุญเด้อ แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ เอาแม่ให้เอาหมกน่ะเด้อ เอาแม่ให้เอาหมกกินน้ำเด้อ ขนมค่ะอือ แม่ให้หมกกินน้ำแน่ บ่ได้ไปทางใดอยู่แต่เฮือนเอาหลานยากพี่น้องเอ้ย ลมก็ลมหนาวก็หนาวอยู่บ้านแม่จีดอืมอืมก็ได้กินขนม พ่อแอก็ลงอาบน้ำ เฮ็ดเวียกบ้านแล้วก็แล้วเวียกบ้านแล้วก็ มานั่งถ่ายคลิป เอาใบบุญคือเก่า โตไวๆเด้อลูกเด้อ อืม นี่กินขนมกรอบๆกินปิ่นข่างใส่หมูยำหมูกินน้ำ นั่นล่ะ ฮะ ข้างผ้าล่มพรวบพรวบอยู่ จี้ก็หากะเรียกงานบ้านซักผ้าล้างถ้วยล้างซ้ำ ลูกหลานนอนแล้วก็ นางใบบุญนอนตื่นเลยเด้อพี่น้องแต่เช้าเพิ่นเพิ่นนอนตื่นเทื่อหนึ่งละยังอีกเทื่อที่สองยังบ่ทันได้นอน แซ่บบ่ลูก มาดูใบบุญกินข้าวนม ขนมปลาหมึกอบกรอบบ่ล่ะแซ่บบ่ลูก แซ่บ แซ่บบ่ ฮะมาเท่ากินเนี่ยมา ให้เท่ากินเนี่ยมา มาแม่กินเนี่ยมา แม่กินน้ำมา แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอ้ย ให้แม่กินน้ำมา อีแม่ก็อยากเด้เออ อีแม่ก็อยากก็ได้เออ แซ่บบ่ เออ อีแม่ก็อยากได้ใช้ใช้เมียนให้น้องนะลูก ใช้หลาเมียนให้น้องตัวเลย หึ เอาเมียให้ไข่มุกตัวเลย เอาเมียให้เฒ่าตัวเลย มาละ มึงแว่เพิ่น แว่ทานโมอันหนึ่ง บ่มีผู้กินแว่รุ่นบ่ดูดแว่แล้วเพิ่นก็นางใบบุญก็บ่ดูด น้องชายเพิ่นก็บ่ได้ดูด ปะลิ้นอยู่ อืม อืมได้กินขนมซี แซ่บแล้วเนาะ อืม ทั้งกินทั้งว่าวเลยพี่น้อง อ่ะพ่อได้ไหมพ่อในเชียงตู้หาน้อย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  นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยมือ น้อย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 มาละอ่ะน้อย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 อ่ะจึงจึง จึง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 พ่อได้ไหมล่ะ พ่อได้ไหมเอออีหล่าพ่อเป็ดอ่ะงามโอ้ยพ่องามโอ้งาม พ่องามแท้มือหน่อยบายบายซะเฮ็ดได้บาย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 อีหล่าบายบายเป็นบ่ บายบายอีหล่าเป็นบ่บายบาย ฮะ บายบายไอ้พ่อนบ่ล่ะมือน้อยพ่อนเอ้ย เอาลุกเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้อืมพ่อนบ่ล่ะโอ้ยโหเต้นโหโหเต้นโยกเยกโยกเยกจึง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 อ่ะอ่ะจึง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 อ่ะไปบุญจึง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 อ่ะพ่อนลูกพ่อน จึงอ่ะจึงจึงจึงเอ้าอ่ะจึงจึงอ่ะ จึงจึงอ่ะจึงจึงจึงเอ้า เตะเขาขนมบัดนี้ เตะเขาทงขนมจึงจึงบัด อืมในบุญจำเจ้าจึงตึงจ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 ึงอันเต้นแล้วเอ้าเตะขนมละ <laughs> ขนมเฮียละเก็บเอาลูกเอ้าออกมาแล้วขนมออกมาเอาใส่ถุงแม่นวะ ให้แล้วจึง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 เอ้าจึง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 พ่อนะแม่มือจึงจึงอาคากำขนมมือผัดแกงไปเอาแกงกันนี่ฮ่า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 เฉยปูไปใส่ถุงผู้เมียนลูกเอาไปใส่ถุงเมียนไว้ เอาไปใส่ถุงเมียนใส่ถุงเมียนเอออีละใส่ถุงเมียน เอออีละใส่ถุงเมียนเออฮะ แก้มแดงสีอมชมพูคักแต่ได้แก้มตื้อพรบ่ล่ะอีหลาอยากพรบ่ลูก อ้าอีหลาอยากพรฮะดิ เขาเปิดตู้ตึมตึมแต่ภาคเซ่ผู้ใกล้ใกล้ๆได้ยินเสียงตู้ก็พักผ่อนไปแล้วพี่น้องฮั่น ไปแล้วฮั่นฮั่น ไปลัดพอเฒ่าแล้วพอเฒ่าลงอาบน้ำมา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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวมาเด้อมาเด้อ แมวมาเด้อ มาเด้อมาไว้มา มาพี่บ้า ตึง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 เอาเอากินขนมกินขนม มาเบิ่งน้องทรายเป็นพี่น้อง รับปุ้ย เลย กินแล้วนอน ให้แต่ยามอยาก ยามอยากกินกับยามมันเพิ่น ถ่ายเนี่ยพี่น้องเด้อเพิ่นถ่ายเพิ่นก็ให้เพิ่นเหี่ยวเพิ่นหยังนะ กับอยากกิน นะคะก็นอนเล่น แต่ว่าฮู้ความแล้วเดี๋ยวนี้คันเห็นแหละตื่นมาคันเห็นเฮาแล้วอยากให้เอาอุ้มเอาลุกพี่น้อง ท้าวโชคชัย ตึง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 เอามาแล้วเอาตึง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  ตึงจึงมาจะจึงลึง จึงจึงจะจึงลึงจะจึงตามมานั่นเอามาเห็นยังบุ จึงจึงนะมาจะจึงลึงโอ้ยเห็นแต่หลังเห็นแต่งอนโอ้บ่อยากเบิ่งงอนคนนะเฮ้ย บ่อยากเบิ่งงอนคนนะอยากเบิ่งหน้านะ อืมเครื่องลิ้นเพิ่นเอามาลิ้นกระซ้ำกับของเพิ่นเด้อพี่น้อง เล่นกับของลิ้นกระซ้ำน่ะกับของเพิ่น ฮ่านกระซ้ำมักบ้านอีละ บ้านบ้านวะล่ะ บ้านวะล่ะ ฮ่า น้องชายนอนรับปุ๋ยบ่ซนบ่ให้ เอื้อยกินขนมลิ้นอยู่นำแม่เฒ่าอยู่ในแม่นะลูกเนาะ แม่จีดกะบ่จักแนวไปได้มาบ่ได้ไปได้มาทางใด ทำบ่ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งผัดคิดฮอดพี่น้องเอ้ย ให้กินซี่คิดฮอดจอมจวน เออลิ้นบานไปเอาไปลูกไป เอาไปเอาบานไป เอาบานอีหลาไป อืมไปแล้วไปแล้วพี่น้อง พุ่มพวงหน่อยนั่นเตะ เตะบานนั่นเตะบานนั่น เตะบานนั่นฮั่น เตะบานก็เป็น จึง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 อะตึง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 อ่ะลิงติงมานึงตะลิงติงเอ้ยพ่อเออลูกข่อย ไปกระบาบ อืม จากที่พี่สร้าง แม่จีเห็น อยู่น้ำร้านนี่ก็ คิดก็ย่ำแย่อยู่ดอก สู้เพื่อลูกเพื่อหลานค่ะบอก สู้ย่านเลี้ยงหลานบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็เลย ตั้งใจ สู้เพื่อหลานลิ้นน้ำลูกน้ำหลานนี่แหละ ผู้เดียวกับพ่อว่านี่พ่อสองแหละพี่น้องเอ้ย นอนกลางคืนกับปินหน้าปินหลังปินข้างนั่นปินข้างนี่แม่จีดอยู่ทางกลาง น้อยปิ่นใส่น้องก็น้อยปิ่นใส่เอื้อย อืมเล่น แน่ อะติงลิงนะมันตะติงลิง ของลินของเพิ่นโซนก้อยน้องแล้วบัดนี้ อีอีอีก้อยน้องแล้วพี่น้องเอ้ยฮะ ฮะ อืออือก้อยน้องซะลูกอืออือ เด้เด้เด้แน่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 เซ่ อือ ไปบ่ถึง ฮะ กินขนมคือเก่า อืม อ่ะพี่น้องคลิปนี้มาฮอนนี่ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อติดตามใบบุญหน่อยเด้อจ้าเมตตาสงสารกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายอีหลาบ๊ายบายวะ บ๊ายบาย เห็นดูบ๊ายบายไปก่อนไปก่อนเด้อบ๊ายบายไปก่อนเด้อบ๊ายบายไปก่อนไปก่อนไปปะก่อน